กราบสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Stampede นะครับวันนี้พวกผมลุงครับ กับการ preview เปรียบเทียบสเปคนะครับระหว่างตัว vivo V สี่สิบ นะครับแล้วก็ตัว Honor สองร้อย มาดูกันครับว่าในงบประมาณที่ต่างกัน หนึ่งพัน บาทครับเขาจะมีข้อเปรียบเทียบอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวรับชมในคลิปนี้กันได้เลยครับ
Stampede!
ครับก็ขอเริ่มที่เรื่องราคาก่อนเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งคู่มีค่าตัวนะครับต่างกันที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะก็ขอเริ่มที่ตัว vivo V สี่สิบ กันก่อนเลยนะครับในรุ่น แรม สิบสอง ROM สองร้อยสิบหก นะครับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแล้วก็ในรุ่น แรม สิบสอง นะครับ ROM ห้าร้อยสิบสอง นะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ในฝากฝั่งทาง Honor สองร้อย นะครับเจ้าตัวนี้นะครับในรุ่น แรม สิบสอง นะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาต่างกันพันหนึ่งก็บอกเลยครับว่าสเปคของทั้งสองรุ่นนี้ครับแทบจะเป็นฝาแฝดกันอยู่แล้วนะฮะ เริ่มในเรื่องของดีไซน์ก่อนเลยนะครับทั้งสองรุ่นนะครับมาพร้อมดีไซน์หน้าจอโค้งสามมิติทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบโค้งน้อยนะครับเจ้าตัว Honor สองร้อย นะครับจะเป็นหน้าจอที่โค้งนะครับลงสี่ด้านสี่มุมเลยก็ให้ความรู้สึกที่เออดูหรูหราพรีเมียมดีนะครับแต่ถ้าใครชอบโค้งเยอะหน่อยนะครับเจ้าตัว vivo V สี่สิบ นะครับเป็นหน้าจอโค้งที่โค้งลงซ้ายขวานะครับก็ให้ความรู้สึกที่หรูหราดีเหมือนกัน แต่ในรอบนี้นะครับถ้าเรื่องดีไซน์หน้าจอนะครับผมเทใจให้ทางฝั่งเจ้าตัว Honor สองร้อย มากกว่านะครับเพราะเออความโค้งมันโค้งน้อยกว่านะ ครับผมในเรื่องของสีสันนะครับทั้งสองรุ่นนะครับมีสีสันมาให้เราเลือกเยอะเหมือนกันเลยก็ขอเริ่มที่ฝั่งฝั่งทาง vivo ก่อนนะครับเจ้าตัว vivo V สี่สิบ นะครับมาพร้อมสี Stellar Silver นะครับซึ่งเป็นสีนะครับที่ผมถือใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวสี Nebula Purple นะครับเป็นสีม่วงนะ และอีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นสีที่ดูสดใสครับคือสี Sun Glow Peach ครับเป็นสีส้มออกชมพูชมพูหน่อยนะ ในฝั่งฝั่งของตัว Honor สองร้อย กันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีมาให้เลือกสามสีเหมือนกันเลยสีแรกนะครับจะเป็นตัวสี Moonlight White ครับเป็นสีขาวที่เคลือบด้านนะครับใกล้ความรู้สึกที่แบบหรูหราพรีเมียมมากๆเลยเหมือนกันนะครับ อีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นตัวสี Emerald Green ครับจะเป็นสีเขียวมรกตที่เคลือบด้านเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสี Black นะครับเป็นสีดำก็ทั้งสามรุ่นของตัว Honor นะครับจะมีการลงสีที่เคลือบด้านมานะครับก็ช่วยป้องกันรอยนิ้วมือได้ดีระดับหนึ่งเลย ครับผม เท่าที่ฟัง feedback ของผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์กันมานะครับในเรื่องดีไซน์นะครับหลายๆคนก็อยากให้กลับไปใช้จอแบนกันเนาะก็ถ้าใครที่อยากให้กลับไปใช้จอแบนนะครับก็คอมเมนต์มา feedback ในคลิปนี้กันได้นะครับเพื่อเสียงของคุณนะครับจะส่งไปถึงกับแบรนด์ต่างๆนะครับเพื่อให้เขากลับมาใช้จอแบนได้เนาะเพราะมือถือ หมื่นห้าพัน ในยุคนี้นะครับรุ่นที่ใช้จอแบนเห็นจะมีแค่รุ่นเดียวเลยคือรุ่นเจ้าตัว เอ ห้าสิบห้า นะของฝั่งทาง Galaxy ก็จะตัว Honor นะครับ vivo Oppo Realme Xiaomi นะครับในงบประมาณประมาณเท่านี้ครับเขาใช้กับจอโค้งกันหมดเลย ก็ใจจริงของผมนะครับก็อยากให้เขากลับไปใช้กับเออจอแบนเหมือนเดิมนะเพราะโดยส่วนตัวนะครับก็ชอบอย่างนั้นมากกว่านะฮะ มาเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทั้งสองรุ่นก็ให้ดีไซน์หน้าจอโค้งมาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ฟากฝั่งทาง vivo ก่อนเลยนะครับเจ้าตัว vivo V สิบ นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดหน้าจอจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ panel หน้าจอที่ให้มานะครับก็เป็นแบบ AMOLED นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับค่าการแสดงผลนะครับของขอบเขตสีนะครับที่ทำได้คือ ดี ซี ไอ พี สาม เลยนะครับแล้วก็รองรับการแสดงผลนะครับแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยครับ Refresh Rate หน้าจอที่ให้มานะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย และในฝากฝั่งทาง Honor นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ให้หน้าจอ AMOLED มาเหมือนกันนะครับขนาดหน้าจอนะครับก็จะเล็กกว่าหน่อยนะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับการแสดงผลนะครับเจ้าตัวนี้รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ นะครับและอัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่ากันเลย สิ่งที่แตกต่างกันนะครับหลักๆของหน้าจอทั้งสองรุ่นนะครับคือตัว vivo V สี่สิบ นะครับค่าความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้นะคือ สี่พันห้าร้อย nit เลยนะครับแต่ตัว Honor นะครับค่าความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้คือ สี่พัน nit นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าการสู้แสงนะครับเจ้าตัว vivo ก็จะสู้แสงได้ดีกว่านะ มาต่อที่เรื่องกล้องกันบ้างนะครับรอบนี้นะครับในงบประมาณ หมื่นห้าพัน เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆฮะก็ขอเริ่มที่ฝักฝั่งของตัว vivo ก่อนนะครับรอบนี้นะครับก็มีการ collab นะครับร่วมกับแบรนด์ Zeiss เนาะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ vivo ไว้วางใจนะครับและร่วมกันพัฒนากล้องมาหลายปีมากๆแล้วเหมือนกันนะครับ เจ้าเลนส์หลักของที่ตัว vivo V สี่สิบ นะครับมาพร้อมความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ที่เขาใช้นะครับเป็นตัวใหม่ที่ตัว จี เอ็น เจ นะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับรูรับแสงนะครับอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับผมซึ่งมาพร้อมกับการสั่นแบบ โอ ไอ เอส นะครับในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับตัวนี้นะครับความละเอียดที่เขาให้มานะครับสูงสุดในท้องตลาดนะครับคือ ห้าสิบ ล้านนะครับ องศาของภาพนะครับที่ทำได้นะครับคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยและค่า f-stop นะครับอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับผมและในส่วนของเลนส์กล้องหน้านะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ใจป้ำเหมือนกันนะครับความละเอียดที่เขาให้มาคือ ห้าสิบ ล้านนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับองศาของกล้องหน้านะครับก็สูงถึง เก้าสิบสอง องศาเลยนะครับค่า f-stop นะครับอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับเลขสิ่งหนึ่งครับที่เขาให้มาคือ auto focus ในกล้องหน้านะครับในฟากฝั่งทาง Honor กันบ้างนะครับรอบนี้ก็ถือว่าแบบไม่ยอมใครจริงๆครับมีการ collab นะครับร่วมกับแบรนด์ที่เออเป็นแบรนด์สตูดิโอที่ชื่อดังระดับโลกนะครับเป็นแบรนด์ที่เก่งเรื่องการถ่ายภาพบุคคลมากๆนะครับอย่าง Harcourt นะครับ เท่าที่ลองมานะครับผมโคตรชอบเจ้ากล้องตัวนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเออมันพัฒนากับตัว Honor สองร้อย นะครับแค่ในกล้องหลังเท่านั้นนะครับในกล้องหน้าจะไม่ได้ร่วมด้วย ในตัวเลนส์หลักของเจ้าตัว Honor สองร้อย นะครับมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลักนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้นะครับจะเป็นตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก นะครับซึ่งขนาดเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่ เอฟ หนึ่งทับ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วนะครับผมความละเอียดของกล้องตัวนี้นะครับคือ ห้าสิบ ล้านนะครับซึ่งมาพร้อมกับกันสั่นนะ โอ ไอ เอส นะครับผม ต่อมานะครับถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของแบรนด์ Honor มากๆครับคือเขาให้กล้อง telephoto มานะครับซึ่งความละเอียดที่เขาให้มานะครับคือ ห้าสิบ ล้านนะครับ Optical Zoom ของตัว telephoto ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า เท่านะครับผม ซึ่งเซ็นเซอร์ในรอบนี้นะครับเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าหก นะครับผม ตัวนี้ความสามารถพิเศษของมันนะครับคือสามารถซูมแบบ digital zoom นะครับสูงสุดที่ ห้าสิบ เท่าเลยนะฮะ ก็ โอ ไอ เอส นะครับก็ให้มาในเลนส์นี้ด้วยนะครับและค่า f-stop นะครับอยู่ที่ค่า เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ต่อมานะครับในตัว Ultra Wide นะครับซึ่งเป็น Ultra Wide ที่สามารถถ่าย macro ได้นะความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับผม ก็มุมมองกว้างพิเศษนะครับเจ้าตัวนี้ที่ทำได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบสอง องศานะครับ และในส่วนของกล้องหน้าเซลฟี่นะครับเจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกล้องหน้าเซลฟี่นะครับที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะฮะ ต้องบอกเลยครับทั้งสองรุ่นนะครับก็มีข้อแตกต่างที่เออค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับอย่างถ้าใครที่แบบเออเป็นสายถ่าย ultra wide นะครับแนะนำ vivo เลยครับความละเอียดระดับนี้ครับในราคาประมาณ หมื่นห้าพัน ไม่มีใครให้คุณได้นะครับนอกจาก vivo และถ้าใครที่แบบเป็นสายซูมนะครับ คือหลายๆแบรนด์นะครับไม่เคยใส่มาเลยครับจนกระทั่ง Honor เขาใส่มาให้นะฮะคือไอตัวกล้อง tele เนี่ยถ้าใครที่เป็นสายซูมผมแนะนำตัว Honor เลยแต่ถ้าใครที่แบบเป็นสายชอบถ่าย Ultra Wide ชอบถ่ายแนว street นะครับแนะนำ vivo เลยครับผม เรื่องกล้องในรอบนี้นะครับก็ถือว่าเสมอนะครับโดดเด่นคนละแบบกันเนาะ และในการถ่ายวิดีโอนะครับทั้งสองตัวนะครับสามารถถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเหมือนกันเลยเรื่องงานวิดีโอก็ให้เสมอกันแล้วกันนะครับ ครับมาต่อที่ประสิทธิภาพของตัวเครื่องกันบ้างนะครับทั้งคู่นะครับให้ชิปเซ็ตมาตัวเดียวกันเลยนะครับคือชิปเซ็ตตัว Snapdragon นะเจ็ด Gen สาม นะครับเท่าที่ลองใช้มานะครับก็ค่อนข้างชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ คือเรื่องความร้อนครับมันร้อนน้อยกว่าซีรีส์แปดมากๆนะครับ แต่ต้องบอกนะครับเรื่องความแรงเนี่ยมันก็ต้องแลกด้วยความร้อนเนาะ คือความแรงมันแรงไม่เท่ากับซีรีส์แปดแบบแปด Gen สาม แปด Gen สอง อยู่ละแต่เรื่องความร้อนมันร้อนน้อยกว่ามากๆนะครับในการเล่นเกมที่เออกราฟิกสูงๆทั้งสองรุ่นนี้มันสามารถทำได้นะครับ เพราะอย่างเจ้าตัวนี้นะครับมันกวาดคะแนน AnTuTu นะครับไปถึง แปดแสนสามหมื่น เลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นชิปเซ็ตที่เออสามารถไว้ใจได้นะครับถ้าใครที่ต้องการแบบไปเล่นเกมใครที่ต้องการแบบไปถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หรือตัดต่อวิดีโอนะครับเจ้าตัวเนี้ยก็เป็นแบบชิปเซ็ตที่ไว้วางใจได้นะครับก็สามารถจับทั้งคู่ได้เลยแรงเท่ากันแน่นอน และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องแรมเรื่องรอมที่เขาให้มานะครับเจ้าตัว Honor นะครับมาพร้อมกับความจุเดียวนะครับคือความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับและมาพร้อมกับแรม สิบสอง เนาะแต่ตัว vivo นะครับมันจะมีให้เลือกสองความจุคือ สองร้อยห้าสิบหก นะครับแล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับก็แรมที่เขาให้มาทั้งคู่คือแรม สิบสอง เหมือนกันเลย และถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับแล้วกลัวเครื่องร้อนนะครับทั้งคู่นะครับเขาให้แผ่นทำความเย็นนะครับอย่างตัว Vapor Chamber มาทั้งคู่เลยไม่ต้องกลัวว่าเออเล่นเกมแบบนานๆแล้วเครื่องจะร้อนไวเลยนะฮะ มาต่อที่เรื่องลำโพงกันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าในการเซ็ตราคา หมื่นห้าพัน ตอนนี้นะครับ สเปคที่คุณให้มานะครับ ต้องให้ลำโพงคู่มาแล้วนะ ซึ่ง สอง ตัวนี้ครับเขาให้ลำโพงคู่สเตอริโอมาเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเออแบรนด์จีนรอบนี้เขาไม่กักแล้วจริงๆนะครับเขาอัดทุกอย่างที่มือถือ หมื่นห้าพัน ควรจะมีเขาให้มาแล้วนะฮะ มาต่อที่เรื่องแบตเตอรี่และก็เทคโนโลยีการชาร์จกันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่ฟากฝั่ง vivo กันก่อนเลยเนาะเจ้าตัว vivo V สี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับขนาดแบตนะครับที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ และมาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จแบบ vivo Flash Charge ชาร์จไว แปดสิบ วัตต์นะครับ และในฟากฝั่งของทาง Honor นะครับ มาพร้อมกับขนาดแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จนะครับแบบ Honor Super Charge หนึ่งร้อย วัตต์ครับผม ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่นะครับก็ให้ชาร์จไวแบบไวมากๆมาเหมือนกันแล้วนะ ก็ Honor ครับก็อาจจะให้ชาร์จไวมามากกว่านะครับที่ ยี่สิบ วัตต์เนาะ แต่ก็ vivo ก็อาจจะได้เปรียบเรื่องขนาดแบตเตอรี่นะครับที่ให้มากกว่า สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เพราะมันได้แบตแบบ ห้าพันห้าร้อย นะครับในเครื่องที่บางขนาดนี้ และในเรื่องความทนทานนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่ารอบนี้ต้องแบบซูฮกให้ทาง vivo จริงๆครับ เขาให้ ไอ พี หกสิบแปด มาแล้วนะครับ เป็นมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นนะครับ ที่เออสามารถทนน้ำลึกแบบ หนึ่งจุดห้า เมตรได้เป็นเวลา สามสิบ นาทีเลย เรียกได้ว่าใจป้ำมากๆนะครับที่อัด ไอ พี rating ระดับนี้มาให้นะฮะ ครับผมในฟากฝั่งของ Honor นะครับ สิ่งที่เขาเคลมมานะครับ ก็มาพร้อมกับ ไอ พี rating นะครับแบบ ห้าสิบสาม นะ ก็สามารถโดนน้ำกระเซ็นได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะเจ้าตัว Honor สองร้อยเนี่ยไม่ควรให้โดนน้ำเลยครับ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะครอบทับนะครับด้วย โอ เอส ของตัวเองเนาะ อย่างฟากฝั่ง vivo นะครับ ก็จะเป็น Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ ละ ก็เรียกได้ว่า ROM ที่ลองเล่นมานะครับ ค่อนข้างลื่นมากๆเลยเหมือนกัน ในฟากฝั่งของ Honor นะครับ ก็มาพร้อมกับ Magic โอ เอส นะครับเวอร์ชันแปดจุดศูนย์ นะครับ เออ พอผมได้ลองเล่น Honor สองร้อย นะครับทำให้ผมคิดถึงเจ้าตัวมือถือ Huawei มากๆเหมือนกันนะครับ คือเท่าที่ลองเล่นมาครับเจ้าตัว Honor นะครับแทบไม่ต่างกับมือถือ Huawei จริงๆนะ ถ้าใครที่เออคิดถึง Huawei อยากใช้ จี เอ็ม เอส แบบเต็มรูปแบบนะครับ มาจับ Honor ได้จริงๆ ในการเปรียบเทียบของสมาร์ทโฟนสองรุ่นนี้ครับผมว่าเออหลายๆอย่างแทบจะเป็นฝาแฝดกันเลยเนาะ ก็อย่างเรื่องหน้าจอนะครับผมก็ชอบฟากฝั่ง Honor มากกว่านะครับ เรื่องกล้องเนี่ยผมจริงๆอ่ะตัวผมเองชอบ ZEISS มากกว่านะ <laughs> แต่ก็พอได้ลอง Honor ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะครับ เรื่องกล้องผมก็ให้เสมอเลย เรื่องการชาร์จไวเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งสองตัวครับเขามีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่เออ กินกันไม่ลงเท่าไหร่นะฮะ ครับผม เรียกได้ว่าเออถ้าผลโดยรวมนะครับผมให้ทั้งสองรุ่นนะครับเสมอกันเนาะ ถ้าใครที่ชอบแบบเออชอบสไตล์ vivo นะครับจับ vivo ได้เลย ชอบสไตล์ Huawei มาก่อนนะครับ อยากลองใช้ Honor จับ Honor สองร้อย ได้เลยครับ ทั้งสองรุ่นเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีทั้งคู่เลยฮะ ครับผมคลิปเปรียบเทียบในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ หรือเออมีคำถามอยากถามตรงไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม คลิปในวันนี้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่อง stampede ด้วยนะครับ ใช้สมาร์ทโฟนให้สนุกครับ Have a good day people ครับผม